โอ้คุณปู่ <laughs> คุณปู่นายาวคึกนะวันนี้แปลกๆครับ ไปโดนอะไรมาแล้วเลย ใส่หนักกาแฟกับเอ็มร้อยนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ใช่ LC นะ เป็นจีอยู่ประมาณ 0.6 ได้นะ เป็นจีใหญ่นะดูใหญ่ๆ น่าจะ 0.8 นะ รอเลยทีเดียว สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะวันนี้ ดูวันนี้กล้องจะตัดอีกหรือเปล่าครับ วันถ่ายอยู่ร้อนนะ อากาศร้อนกล้องตัดไปครับ วันนี้พามาดูทีมงานป๋าเด่นเรานะ อยู่อำเภอห้วยลาดครับ นี่ งานทำทางครับ ทำทางเข้าวัดนะ วันนี้ขาด ผู้จัดการนะเสี่ยแบงค์ ปากี้ครับวันนี้ไม่ได้มา เที่ยวแรกเสี่ยเป้ยนะ โอ้ดินสวยครับ รวมเป็นอีกทีมงานครับมาร่วมกันทีมงานอำเภอห้วยลาดนะ เจ้าถิ่นครับ นี่คุณปู่นายาวนะ โอ้ อากาศร้อนครับ ร้อนสุดๆเลย สามทีมงานนะร่วมกันอีกทีมงานหนึ่งอยู่ฝั่งด้าน หน้างานเทเดี๋ยวไปถ่ายหน้างานเทให้ดูครับ โอ้ฟูโซ 6M 6 วัน 230 แรงม้าครับ อยู่กับเจ้ามาร์คทรี ร้านนี้จะเป็น ซาซี120หรือเปล่ามุมนู้น ฮิตาชิครับ นี่ตุดหม้อนะ อากาศค่อนข้างร้อนครับ รถเยอะครับหลายทีมงานรวมกันคึกคักดีนะบรรยากาศนะ ทีมงานเราเสียพงถอยแล้วนะ ดินดำเมี่ยมเลยครับ ทำทางเข้าวัดนะ โอ้คุณปู่ <laughs> คุณปู่นายาวคึกนะวันนี้แปลกๆครับ ไปโดนอะไรมาแล้วเลย ใส่หนักกาแฟกับเอ็มร้อยนะ <laughs> รอเสียบอย่างเดียว รวมกันครับทีมงาน อ๋อ เดี๋ยว ดูฮิตาชิ นี่ ซับซี135ครับ US จุดหม้อนะ หล่อจัดเลยทีเดียว น่าจะเป็นขีด1หรือขีด2ตัวนี้ยังไม่ใช่ LC นะ เมื่อกี้อยู่ประมาณ 0.6 ได้นะ เมื่อกี้ใหญ่นะดูใหญ่ๆ น่าจะ 0.8 นะ รอเลยทีเดียว ไปแล้วครับทิศพงษ์ เสียพงเสียพงษ์ นี่ ป๋าเจ๊กเราครับจองเขียวมะนาว นี่ หายหน้าหายตาเลยครับคันนี้เพิ่งมาเจอวิ่งอยู่โซนนี้ ทีมงานฟ้าเด่นนะรถคันนี้นะ รุ่นบุกเบิกครับ สมัยก่อนผมเห็น วิ่งยุคแรกๆเลยนะ คู่กับคุณปู่เลยนะ มีคันคุณปู่หน้ายาวอีกคันหนึ่งไปไหนไม่รู้ 6M61 หรือเปล่าคันนี้ 6M60 หรือ6น่าจะ 6M60 นะ อันนี้มิตซูบิชิฟูโซ่ไฟเตอร์ครับ นาประดุก เป็นไฟเตอร์ครับ จะมีพี่ร็อกคันนั้นวิ่ง รุ่นบุกเบิกกับคุณปู่เรานะ ทางนู้นระดับน่าจะไม่ได้แล้วเนาะทางนู้น น่าจะสูงแล้วนะลอกนาทางนู้นนะ นี่ ป๋าเด่นขับเจ้า โคมัสุครับโคมัสุปีศาจนะหรือป่าทางนู้นเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับ น่าจะเป็นคลิป เต็มเลย ไปแล้วครับ โอ้เราไปแล้วสับกระจายเลยวันนี้นะ คิวต่อไปป๋าเจ๊ครับ ซูบิชิฟูโซ่นะ นี่พี่ร็อก อันนี้ซื้อมานานมากแล้วนะ เป็นทีมงานแรกๆเลยกับปาเด่นจะมีหน้ายาวอีกคันหนึ่งนะ มียางแปดคันเดียวตอนนั้นนะสมัย ยุคแรกๆเลยครับปาเด่น นี่ ยุคแรกๆเลย พี่ร็อกคันนี้นะ195ครับ ฝาเจ๊กเต็มแล้วนะ เป็นงานเที่ยวครับ วันนี้มาไกลครับอำเภอห้วยลาดนะ เต็มแล้วครับ อยู่ต่อไปฟูโซ่ครับ เดี๋ยวไปถ่ายมุมนู้นให้ดู นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแกดูแลรถดีครับ สภาพยังดีอยู่นะเพียงแต่ว่าสีเริ่มเก่าแล้วนะ ยุคแรกๆจริงๆครับมาก่อนจะมาคีปีศาจเลยนะ นี่ดินขุดไม่ยากครับ ดินเหมือนดินทราย บนดินเหนียวนะ ดำๆครับ แค่สะกิดเสาเขาบอกเมื่อกี้นี่ เสียยวน <laughs> สะกิดเขาสะกิดเสาเขาแล้วมั้งนะ <laughs> ขุดไม่ยากครับดินนี้นะ เต็มครับ นี่ ดึงถอยอย่างเดียวนะ พี่ร็อกพี่ร็อก เป็นตัวบุกเบิกทีมงานป้าเด่นเราเลยนะคันนี้นะ ถือว่าไม่ธรรมดานะคันนี้นะ รวม30 ปีได้แล้วมั้งครับรถคันนี้ พี่ร็อก เป็น195ครับ ยาง825นะ ถ่ายกันยาวๆครับคลิปนี้นะ นี่ โอ้ดึงเอาเลยนะ ลากเอาเลยครับ เดี๋ยวปิดท้ายคลิปกับพี่ร็อก195เรานะ แดดร้อนจ้าเลยครับ เรียบร้อยครับ นี่เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ